เกิดอะไรขึ้น โอ้ย โอ้อยู่ข้างบนนั่น ทำอะไรกันเนี่ย โอ้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่สายป่า6×2ครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ย อะไรอะไรอะไร ดำลงดำลง เออ ไม่เอาขึ้นไม่เอาขึ้น ดึงดึง โอ้ย เกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ยมันเข้าไปลึกแท้ ไปลึกเกิน เปิดฝาข้างบ่ เสียเปรี้ยวโอ้ยมันเฮ็ดรถเขาขวำเด้อ ว่าเบิ่งเขาเด้เจ้า
เอากินเขาด้วย
บ่ไปบ่ไป
เออค่อยๆนั่นล่ะ
ห้องล้อห้องล้อ
เอายัดดินรถเดินนั่นดินทั้งคุณ
โอ้ได้แล้ว ระดับยังคือสูงแท้ อ้าโธ่ สุดยอดสุดยอด
อันนี้ดินอันนี้ไปต้มมาดิ
ดินเปียกเอาดินเปียกเนี่ย
ว่าคนเดียวแจ๊กเลยไปทางไหนผ่านไม่ได้ต้มด้วย
ดินเปียกเจ้าสิปีนอยู่เด้อเจ้า
อย่าเอากับเจ้าสันไม่ได้ใกล้แน่อยู่เลย อย่าตั้งด้วย
โอ้ มันดันมันเอียงไหม เจ้าต้องปาดให้มันเสมอไหมมันเอียงไม่ได้หรอก ขึ้นไม่ได้รถ
เพราะว่าเขาไม่ได้แต่งทางน้ำนะมันเลยนั่น เราดินเปียกบ้านเรียบร้อยเลยนี่ก็ยังไง
เอามันมีแต่เปียกเลยได้เดี๋ยวนี้ มันไม่มีแห้งแล้ว บัดนี้เขายังสูบ
ดินดานนั่นดินมันดีแล้วพ่อใครเลย
เขาสูบไส้แล้วบัดนี้สูบไส้น้ำลงบัดนี้ ในการละ เอ้า ยังไงเนาะ มันคือบ่ไปมันดีดแล้วคือบ่ป่งดงไปวะ มันค่าอย่าง ยังฟ้าท่ายก็ดีดยันมันเดียว เอ้ย
มันขึ้นมาได้แล้วขึ้นมาวัดพี่แล้วเนี่ย
โอ้ยมันสั้นโพดมันเปียกเมียเจ้าก็หู้อยู่ดินมันคือของเสียอีดเลยนี่น่ะเจ้าก็หู้อยู่เนาะมันไปบ่ได้ เจ้าต้องเอารถเจ้าระดันขึ้นเอา เพราะงั้นบ่รอดดอกเขามาเทนี่ก็แยกแล้วเจ้าก็ดันขึ้นมาอีก บ่ได้เสียเอามาขึ้นฮอดพี่บ่ได้ดอก
ว่า
ระดับมันอยู่ไสนี่
เว้ย
อย่าว่าขึ้นไปอีกเด้
เอาทีได้ยอดพุ่นละยอดพุ่นละ
ฮะ ยอดอันใด
ครับ
ยอดอันนี้นะ
ได้สูงกว่าหมู่พุ่นละ ก็เข้าได้เนี่ย
โอ้
เมื่อวานนี่วัดมันอยู่ ขนาดก็เอาวังสูงแล้วยังไม่ได้แต่บัดนี้ลบไปมันลดลงไปอีกแล้วเลย
เออ
อีกประมาณ20-30 เซนเลยเนี่ย
วายเฮ็ดให้รถมันถึงขึ้นมาได้มันบ่ได้ดอก
20 เซน
รถมันขึ้นมาบ่ได้ดอก
อ่ะ
รถมันขึ้นมาบ่ได้เด้อรถดำ
ว่าข่อยว่าจะกะว่าขึ้นมาหน่อยข่อยดันมา ดันฟังนี่ไปเลยนะเพราะว่าตอนนี้ก็อัดขึ้นมา
มันบ่แม่นดินหนาหน้าแหม มันบ่แม่นดินร่องหน้าเด้ถ้าดินร่องหน้ามันก็ขึ้นได้แหละรถน่ะ อันนี้เจ้าก็ฮู้อยู่ดินเสียซ้ำเสียอิฐตัวนี้ <laughs> เบิ่งแน่เอามาแต่ละอันนี่นั่นน่ะ
ว่าเดี๋ยวนี้ข่อยก็โอ้จ้าข่อยบ่ทันข่อยให้ไป ขวางล็อกคุณเลยเดี๋ยวได้ไปเปียไปขวางล็อกคุณเลย
แม่น เออ
ล็อกไว้หมดน่ะ
แม่นเดี๋ยวมัน เดี๋ยวนี้มีแต่เปียกครับ
เนี่ย
แม่นเพราะว่าน้ำเขาไหลลงมาแล้ว
เอามันสิเฮ็ดได้หรือกัน
เดี๋ยวจังว่านั่นแหล้ว
มันบ่เทขวางมันบ่เทขวางไว้พุ่นน่ะ
เออ
เอาตัวถามมัน
ก็ได้มั้งได้ แกก็แก แต่มันที่สุดแล้วยา แต่ดูได้ยา
บ่ลง
แจกตัว เอาลงนะ เอายิงเสียงเลยดิ
ลงแล้วดึงอีกรอบวะ ดึงอีกรอบ เพราะดินมันก็ลงไปเยอะอยู่เลยดินไม่มีแล้ว ดินหายหมดเลยนี่ เอ้า โอ้
ลองลงดำด้วย ลงดำด้วย
เดี๋ยว
ลูกขนาดไหน
ลงไม่ได้หรอกยังลงไม่ได้ ถูกไหม โอ้
เอาไปดินยัดก่อนข้าง
ขึ้นสุดหรือยังนี่ดำนี่
ยังครับ
โอ้คือพอขึ้นในสุดรถ ป๋าให้เราขึ้นดำอีกให้ล้อมันลอยอีกไหม มันยังขึ้นมาสุดได้นี่ ขึ้นอีกขึ้นอีกมันยังอันลงอันดินลงได้ ขึ้นดำอีกป๋า ให้ล้อมันลอยขึ้นมาอีกหน่อย เพราะว่ามันไม่มีรูเอาดินเข้าไหม
มันเป็นหน้าผา
โอ้ บ่แม่นเนี่ยมีแต่แก้ขี้ตมมาเด้อมันบ่แม่นแก้ดินแห้งมาเด้ บ่ได้ดอก ถ้าจะเอาขึ้นสูงไป <laughs> ไอ้เปี้ยวบอกแล้วไปเอาแมคโครหน่อยมาสวิงเอา ยังไม่ได้ดอก
ลองติดตามอีกด้วยมันมาให้สูตรอ่ะ จะไปแข่งเขาอีก
ขึ้นน้ำอีกหน่อยพี่ป๋าขึ้นอีกหน่อยค่อยๆขึ้นไม่ต้องขึ้นแรง ให้มันยกขึ้นมาอีกหน่อยเพราะดินก้อนใหญ่ลงไปได้ ขึ้นอีกหน่อย
ยันอีกบ่
เอาขึ้นขึ้นขึ้น
ก็คือกัน
โอเคบาทเนี่ย มือตะดินที่เขาไปบาทเนี่ย คุณน่ะ เอายกเอา <laughs> เอาลงไปแบบ อ่ะ
นี่ละมั้งไป
วัด เอาลง
ลงน้ำเลยมาละ
ลงน้ำเลย ลงปลาค่อยๆลง ลง ลง ลงสุดก็เกียร์หนึ่งออกค่อยๆออกเลย
แล้วมันก็ขึ้นบ้านมาขึ้นในเดือง
ได้อยู่แล้ว พอ ดึงก่อน
จะรอไปแล้วล่ะป้า
อย่าเพิ่งถอยอย่าเพิ่งถอยครับ
ดันไฟเส้นรอบได้อยู่เลย เนี่ยมันลอยแล้วแม่ ดันไฟดันรถดันกับรถดึงไฟกัน
มาดึงครับ มา มา ห้อยเก้าดิมา โอเค พอ โอ้โซ่สุดยอดเลยเนาะมาตรฐานจริงๆ บึกเป้ง เอาค่อยๆออกตัวปะ โซ่มันตึงจังหน่อย ค่อยๆ ปาขึ้นรถก่อนเดี๋ยวให้เราขึ้นรถก่อน ปาขึ้นรถเลย อีสุดึงฮิโน่ครับ เอ้ย เทเลย ดำ พ่อ <laughs> โอ้ยโซ่มาตรฐานจริงๆซื้อมาเท่าไหร่ไปนี่
ไม่รู้นะลูกชายมันซื้อมา
โอ้
ตักเตรียมในแหงมัน
เหรอ
หาบ่อนไม่ได้
โอ้ ทางพ้น ตั้งกองไม่เลย บ่รอดดอก
ว่า ของเจ้าอยู่นำไอ้นั่น
บ่ครับ
ไอ้นั่นอยู่นำเจ้าเอา
<laughs> สลับกันบ่มากิน
เออ
เอาเนี่ยตาไป
คนนั้น
โอ้สลับทะเบียน ไป แล้วสลับทะเบียน แล้วหลง ไปครับผม หน้างาน สุดยอด